กับทักทายสบายดีทุกคนมื้อนี้จะพามากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวเช้าเนาะ มื้อนี้กินอยู่ในบ้านเนาะกินข้าวเช้า เราจะ มี ผักลวก แล้วก็มะเขือต้มแล้วก็อันกับแจ่ว มีหนูแห้งหนูแห้ง หนูทอดเด้อ แล้วก็ เนื้อ ควายจักหน่อย เนื้อควายสองสามตัน มา กินกันเลยนี่ข้าวของเรา ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย มาได้มาได้กินกันจ้ะทุกคน กินง่ายอยู่ง่ายเนาะมีได้กินอันนั้น มะเขืออ่อน มะเขือคืน <laughs> กับแจ่วแซ่บเด้อทุกคน อืม อันนี้มันยอดมันอันสับปะหลังหรือว่ายอดมันต้นเนาะ อืม หนูแห้ง ย่างเอาไม้สลัดไว้ ขออภัยที่คนที่บ่กินหนูเด้อ บางคนคือสงสัยว่าหนูหายไปจากครึ่งหนึ่งมันทอดแล้วมันกินบ่เบิดเนาะก็เลย ทอดครึ่งเดียว มาเด้อกินกันได้ทุกคนเด้อ กับข้าวหาได้จากธรรมชาติ <laughs> มื้อนี้กินอยู่เมืองโฮมในบ้านคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ถิ่นคอแห้ง อืม ย่างเอาไว้ เอาไว้ไปกินอยู่ไทยเนาะ เดี๋ยวดาจะไปอยู่ไทยแล้วไปหาแม่ ไปช่วยแม่ขายของ อืมอันนี้มันผักง่วน อืม อืม ไก่ก็จักมันฮ้องอิหยังถึงแกมาเรือเนาะ เดี๋ยวกินให้พี่ให้น้องเบิ่งส่ำนี้แหละเนาะเพราะว่าตอนเช้ามันกินข้าวหลายบ่ได้ นี่ แล้วคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อบ๊ายบาย